หน้าหมู่บ้านโคกหนองล้อม ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากลำห้วยสายเก่า มีชาวนาคนหนึ่งนามว่าลุงหยอด แกเป็นชายชราร่างผอมหลังโก่ง ผิวคล้ำแดด ตามแบบคนที่คลุกคลีกับควายและดินตลอดชีวิต ลุงหยอดเป็นคนไม่พูดมากแต่ยิ้มง่าย ใจเย็นเหมือนน้ำในตุ่มดินเผา แม้จะอยู่ในวัยปลดเกษียณจากไถนา แต่ก็ยังถือเคียวตัดหญ้าลงแปลงปลูกข้าวเองไม่ขาดวัน แกเชื่อว่าขยับแข้งขาก็เท่ากับยังไม่ตาย แต่สิ่งหนึ่งที่แม้แข็งแรงแค่ไหน ก็ทำให้ลุงหยอดรู้สึกอ่อนแรง คือเสียงบ่นของเมีย เมียแกชื่อป้ากัญญา หญิงวัย60ปลายๆ ที่ยังคงคล่องแคล่วว่องไวทั้งปากและมือ ใครเจอป้าแกครั้งแรกก็ว่าน่ารักจัง พูดเก่งดี แต่ถ้าอยู่ด้วยเกิน7 วัน จะเริ่มสงสัยว่า หรือป้านี่พูดไม่หยุด เสียงบ่นของป้ากัญญา ไม่ใช่เสียงตวาดหรือด่า มันคือเสียงบ่นจริงๆ บ่นแบบลากยาว บ่นแบบมีรายละเอียด บ่นแบบเล่าเรื่องประกอบพร้อมบทวิเคราะห์ ลุงหยอดลุกได้แล้ว พระอาทิตย์จะย่างไข่กินอยู่แล้ว จะนอนให้ไก่ขันจนหมดคอนหรือยังไง นั่นคือตอนตี 5และเมื่อลุงหยอดกำลังแปรงฟัน ยาสีฟันบีบยังไงให้เลอะขนาดนั้น เอาใจใส่หน่อยสิ อย่าใช้แบบชายป่าชายเขา จากนั้นเมื่อแกเดินไปตักน้ำ ฝาโอ่งปิดดีหรือยัง ลมแรงนะ เดี๋ยวเศษใบไม้ปลิวเข้าไปอีก จะได้กินน้ำต้มใบก้ามปูแทนหรือ ลุงหยอดไม่ตอบสักคำ ได้แต่เดินเงียบๆ เหมือนชาวนาผู้สงบแห่งท้องทุ่ง ผู้ผ่านศึกแห่งเสียงมาแล้วนับพันครั้ง ความจริงก็ใช่ว่าป้ากัญญาจะร้ายแรง ป้าแกเพียงเป็นคนขี้ห่วง บวกกับความเป็นแม่บ้านเจ้าระเบียบ ผสมกับการอยู่บ้านทั้งวันไม่มีใครให้คุยด้วย เสียงบ่นของป้ากัญญาเลยเหมือนเป็นวิทยุที่เปิดค้างไว้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ บางวันบ่นเรื่องไก่ไม่ออกไข่ บางวันบ่นเรื่องฝนฟ้า บางวันบ่นเรื่องดาราในโทรทัศน์ บางวันบ่นเรื่องละครน้ำเน่าที่พระเอกไม่เอาถ่าน บางวันก็บ่นลุงหยอดคนเดียวรวดเดียว3 ชั่วโมงไม่ซ้ำเรื่อง ตอนใหม่ๆลุงหยอดยังตอบ ก็แค่ถุงเท้าคู่เดียวเองกัญญา ไม่เห็นต้องพูดยาวเป็นวรรคเป็นเวร แต่เมื่อเจอคำว่า ถุงเท้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวหรอกนะ มันสะท้อนถึงความไม่ใส่ใจโดยรวมของชีวิตคู่ ลุงหยอดก็ยอมแพ้ จากนั้นมาลุงหยอดไม่ตอบ แกใช้วิธีเงียบ ปล่อยให้เสียงบ่นผ่านหูไป เหมือนลมพัดใบไม้ แต่ใช่ว่าความเงียบจะช่วยได้เสมอ เพราะเมื่อเงียบมากๆเข้า ป้ากัญญาก็หาว่า ไม่ฟังกันเลยใช่ไหม แล้วก็บ่นยาวกว่าเดิมอีก แกเลยเริ่มใช้วิธีใหม่ คือออกจากบ้าน แต่ไม่ใช่การหนีเมียแบบพวกเจ้าชู้ ลุงหยอดแค่หนีเสียงบ่นไปนั่งที่เงียบๆ บางวันไปที่ใต้ต้นจามจุรีริมบึง บางวันไปนั่งคุยกับลุงเปียกคนขายตะปู บางวันไปนั่งฟังวิทยุคลื่นธรรมะที่บ้านลุงสัง วันไหนอารมณ์ดีก็พกกระดานหมากฮอตไปด้วย เจอใครก็ท้าเล่น ไม่ชนะก็หัวเราะ ไม่แพ้ก็หัวเราะ แต่ทุกเย็นก็ต้องกลับบ้านเพราะเมียบ่นก็ยังดีกว่าเมียหายแกว่าอย่างนั้น แต่ลึกๆแล้วแกก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยที่ต้องฟังสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหนื่อยกับการพยายามไม่โกรธเหนื่อยกับการไม่เข้าใจว่า ทำไมบ่นไม่หยุดเสียที แล้ววันหนึ่งขณะที่ฟ้าสีเทาแดดอ่อนลมเย็นลุงหยอดเดินออกจากบ้านไปทางหลังวัดแกไม่ได้ตั้งใจจะไปหาพระแค่อยากไปเดินเล่นให้ใจโล่งๆแต่โชคชะตากลับพาให้เจอสิ่งแปลกประหลาด วันนั้นฟ้าไม่สว่างจ้าเท่าไรลมโชยเอื่อยพัดยอดต้นไทรไหวราวกับกวักมือเชิญชวน ลุงหยอดเดินลัดเลาะไปทางหลังวัด ดินยังชื้นจากฝนเมื่อคืนมีกลิ่นโคลนผสมกลิ่นใบไม้เปียก มันคือกลิ่นของบ้านนอกแท้ๆที่แกคุ้นชินมาตลอดชีวิต ขอแค่เงียบๆไม่ต้องได้ยินอะไรทั้งนั้นสักพักก็ยังดี ลุงหยอดบ่นพึมพำกับตัวเอง แต่เมื่อมาถึงใต้ต้นโพใหญ่ที่ขึ้นอยู่ริมสระเก่าแกก็เห็นเงาของใครบางคน เป็นพระธุดงค์นั่งสงบอยู่บนพื้นดิน มีเพียงผ้าห่มจีวรบางๆ กับย่ามใบเก่าและรอยยิ้มที่ดูจะไม่ได้เป็นของผู้มีปากแต่เป็นของผู้มีใจสงบ ลุงหยอดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยกมือไหว้เบาๆ แล้วนั่งลงห่างออกมาสักศอก นั่งนิ่งเงียบกันอยู่อย่างนั้นพักใหญ่ จนเสียงจักจั่นหยุดร้องและสายลมเริ่มพัดแรงขึ้น ลุงหยอดกลั้นใจเอ่ยขึ้นเบาๆ พระคุณเจ้าขอรับบาปไหมถ้าข้าน้อยจะบอกว่า ข้าเบื่อเสียงเมียบ่นเหลือเกิน พระธุดงค์ยังคงหลับตาไม่พูดตอบ ลุงหยอดพูดต่อเสียงแผ่วคล้ายยอมแพ้ บ่นทุกวันบ่นทุกเวลาบ่นทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นยันหลับเห็นข้าก็เหมือนเป่าเดินได้จะทำอะไรก็มีคำบ่นลอยมาก่อนเสมอ ใหม่ๆก็ขำดีต่อมาเนี่ยเหมือนหัวจะปริให้ได้ ข้าก็ไม่ได้โกรธแค่เหนื่อยเหนื่อยใจ พระธุดงค์เปิดย่ามหยิบผ้าฝ้ายสีขาวผืนหนึ่งออกมา พับเรียบร้อยรอยเย็บเก่ายังเห็นได้จางๆคล้ายเคยเป็นของผู้ใดมาก่อน ท่านส่งผ้านั้นให้ลุงหยอดแล้วกล่าวเสียงนุ่ม โยม ผ้าผืนนี้หากเอาไปเย็บเป็นเสื้อแล้วสวมใส่ด้วยใจสงบ เมื่อใดที่คนพูดสิ่งร้ายกับโยม โยมจะได้ยินแต่สิ่งดี ลุงหยอดเบิกตากว้าง จริงหรือขอรับ แต่ต้องจำไว้เสมอ เสื้อผ้าช่วยเปลี่ยนเสียงที่ได้ยินแต่ไม่อาจเปลี่ยนเจตนาคนพูดได้ หากใจยังเต็มไปด้วยโทสะ ต่อให้เสียงดีเพียงใด ก็ฟังแล้วขุ่นอยู่ดี ลุงหยอดยกมือไหว้ ขอบคุณพระคุณเจ้าขอรับ จงสวมเสื้อด้วยใจไม่ใช่แค่ด้วยกาย พระธุดงค์กล่าวประโยคสุดท้ายก่อนลุกขึ้นเดินจากไปอย่างสงบแม้ไม่มีเสียงฝีเท้า ลุงหยอดกลับบ้านในบ่ายวันนั้นเองหัวใจของแกเบาขึ้นอย่างประหลาด แกถือผ้าเข้าบ้านอย่างเงียบที่สุดเพราะไม่อยากให้ป้ากัญญาเห็น ป้ากัญญาก็ยังคงบ่นเรื่องแคร่ไม้ที่ชำรุดเสียงดังแว่วมาแต่ในครัว หยอดบอกแล้วให้ซ่อมแคร่ไม่งั้นจะตกกันทั้งบ้าน จะเอาข้าวกินที่เพื่อนเหรอ แต่แปลกลุงหยอดกลับยิ้มเบาๆและเดินเข้าไปในห้อง คืนนั้นแกนั่งเย็บเสื้อด้วยมือทีละฝีเข็มแม้ไม่ใช่ช่างตัดเสื้อแต่เสื้อตัวนี้ดูสำคัญกว่าเสื้อใดที่เคยใส่มา เย็บเสร็จตอนเกือบเที่ยงคืนลุงหยอดลูบลายด้ายสีแดงที่เย็บวนเป็นลายดอกมะลิที่อกซ้าย แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ เสื้อกันบ่น ถ้าเจ้าใช้ได้จริง ข้าจะกราบ3 ทีทุกเช้าเลย เช้าวันรุ่งขึ้นลุงหยอดตื่นตอน 5:30รีบล้างหน้าแล้วสวมเสื้อผ้าผืนนั้นอย่างระมัดระวัง เสียงบ่นแรกของวันไม่พลาดตามเวลาเป๊ะเหมือนนาฬิกาห้อยตะกรุด หยอดทำไมผ้าคีริ้วซักแล้วไม่ตาก มันวางพาดอยู่ที่รั้วจนน้ำหยดลงไปเปียกหม้อแกง แต่สิ่งที่ลุงหยอดได้ยินกลับเป็นเสียงนุ่มนวลของป้ากัญญา ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน หยอดจ๋า ขอบคุณที่ช่วยซักผ้านะจ๊ะ หม้อแกงนั่นเดี๋ยวฉันล้างเอง ลุงหยอดอึ้งเหลือบตามองเสื้อเบาๆแล้วหัวเราะอยู่ในใจ พระท่านไม่ได้หลอกข้าแน่แท้ ตอนเช้านั้นลุงหยอดเดินยิ้มเหมือนคนกำลังรักแรก ถ้าไม่รู้จักแกมาก่อนคงนึกว่าเพิ่งแอบมีแฟนใหม่ตอนแก่ แกนั่งกินข้าวเช้ากับแกงส้มมะละกอที่ป้ากัญญาตักให้พร้อมฟังเสียงบ่นอย่างคนตั้งใจฟังเสียงนกน้อยบรรเลงเพลง เสียงบ่นที่เคยเหมือนฆ้องเทศ กลายเป็นเสียงเหมือนแม่ไก่เรียกลูกเจ้ยแจ้วแต่ไม่ก้าวร้าว เจ้าผ้านี่มันของพิเศษจริงแท้แกลูบเสื้อตัวนั้นอีกครั้งพร้อมพึมพำในใจ แต่หารู้ไม่ว่าการสวมเสื้อตัวนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแค่เสียงที่แกได้ยินแต่จะเปลี่ยนใจของแกไปโดยไม่รู้ตัวเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดยังไม่ทันลอดหลังคาจากชายคาห้องครัว ป้ากัญญาก็เริ่มเปิดประเดิมด้วยวาจาเช่นทุกเช้า หยอดเมื่อวานใครทำช้อนตกไว้ใต้ตู้เย็นหาไม่เจอเกือบใช้มือตักแกง แต่สิ่งที่ลุงหยอดได้ยินกลับเป็นหยอดจ๋า ขอบคุณนะที่ล้างช้อนถึงจะตกบ้างไม่เป็นไรหรอกฉันเก็บเองได้ ลุงหยอดที่กำลังถือขันน้ำถึงกับชะงักมือน้ำกระเพื่อมในขันแทบหก เอ๊ะนี่เราหูฝาดหรือว่า แกเหลือบมองเสื้อตัวใหม่ที่สวมอยู่เสื้อผ้าฝ้ายสีขาวสะอาดลายด้ายแดงรูปดอกมะลิที่อกซ้ายยังดูใหม่อยู่ แกยังไม่พูดอะไรเดินไปตักน้ำรดต้นไม้ข้างบ้านเหมือนเดิม ป้ากัญญาตะโกนจากในครัว รดให้ชุ่มนะไม่ใช่รดแบบไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ที่หูของลุงหยอดรับมา คือเสียงนุ่มชวนหัวใจอ่อนโยนว่า ขอบใจนะหยอดรดน้ำต้นไม้ให้จนชุ่มฉันดีใจที่พี่ห่วงต้นหอมกับกระเพราเหมือนลูก ลุงหยอดแทบจะปล่อยบัวรดน้ำลงพื้นยืนงงอยู่นานจนแมวที่ชื่อเตี่ยน้อยเดินมาไซ้ขาเรียกสติ เจ้าป้านี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ แกพึมพำกับตัวเอง เหมือนติดเครื่องกรองคำพูดไว้อย่างนั้น ตั้งแต่นั้นมาลุงหยอดไม่เคยถอดเสื้อตัวนี้เลยใส่ตั้งแต่เช้าจดเย็น ยิ่งใส่ยิ่งรู้สึกเหมือนโลกใบเดิมแต่กลายเป็นอีกใบที่น่าอยู่กว่าเดิมเสียงบ่นของป้ากัญญา แม้จะดังเหมือนเดิมเนื้อหาไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่ลุงหยอดได้ยินนั้นต่างไปราวฟ้ากับเหว หยอดเอาจานไปเก็บในตู้อย่าปล่อยให้แมลงวันวางไข่ กลับกลายเป็น เก่งจังเลยพี่หยอด ฉันดีใจที่พี่ล้างจานเสร็จแล้วแถมยังเก็บเข้าตู้ให้ด้วย บางครั้งบ่นแรงหน่อย ใส่เสื้อตัวเดิมซ้ำอีกแล้วนะจะกลายเป็นผีเป้าผ้าหรือไง ลุงหยอดกลับได้ยินว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วหล่อมากเลยพี่หยอด ฉันชอบนะ ดูแล้วสง่างามเหมือนพระธุดงค์ที่แรกแกยังแอบลังเลว่าเสื้อมันมีเวทมนต์จริงไหมแต่หลังจากลองถอดเสื้อไว้สักพัก เพื่อดูว่าคำพูดเปลี่ยนกลับไหม ปรากฏว่าเสียงบ่นของป้ากัญญากลับมาเหมือนเดิมดุเดือดเหมือนเคย ทำไมถึงถอดเสื้อไว้บนหัวเตียงจะให้ฝุ่นเกาะแล้วค่อยใส่ใช่ไหม ลุงหยอดรีบสวมกลับแทบไม่ทัน หลังจากนั้นไม่ว่าไปไหนเสื้อตัวนี้ก็ไม่ห่างกาย ลุงหยอดไปตลาดก็ใส่ไปวัดก็ใส่ไปเดินทุ่งนาก็ยังใส่อยู่แม้แต่เวลานอนก็ยังแขวนไว้ข้างหมอนคล้ายของศักดิ์สิทธิ์ และเพราะเสื้อนั่นเองลุงหยอดเริ่มมีความสุขกับเสียงบ่นครั้งแล้วครั้งเล่า แกเริ่มหัวเราะออกเสียงบ้าง เริ่มทักป้ากัญญาก่อนบ้าง เริ่มช่วยล้างจานแม้ไม่ได้ถูกสั่งและเริ่มนั่งฟังทุกคำที่เมียพูดอย่างตั้งใจ น่าแปลกที่แม้เสียงบ่นยังอยู่เหมือนเดิมทุกถ้อยคำแต่ในใจลุงหยอด มันเหมือนเสียงเพลงกล่อมยามค่ำคืน วันหนึ่งแกถึงกับหันไปพูดกับป้ากัญญาตรงๆ กัญญาข้าดีใจ ที่เองพูดกับข้าเยอะขึ้นทุกวัน ป้ากัญญาชะงักมือที่กำลังตำพริก แล้วหันมามองหน้าลุงหยอดอย่างประหลาด เองกินยาผิดเวลาเหรอ ลุงหยอดแค่หัวเราะ เปล่าข้าแค่เริ่มรู้ว่าคำบ่นของเองมันคือความรักที่ส่งผ่านเสียง ป้ากัญญาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเบะปากเบาๆ พูดเพราะนะเรานะแต่ช่วยหยิบน้ำปลามาให้เท ลุงหยอดยิ้มรับคำ แล้วเดินไปหยิบน้ำปลาอย่างผู้ชนะใจ ตั้งแต่วันนั้นมาลุงหยอดก็ยิ้มง่ายพูดหวานและขยันผิดหูผิดตา จากเดิมที่เวลาโดนบ่นจะถอนหายใจเหมือนควายถูกไถ แต่ก็ค่อยๆกลายเป็นคนยิ้มรับคำพูดเหมือนนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ป้ากัญญาก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของผัวแกที่ชักจะน่าสงสัย เนี่ยมันลุงหยอดจริงไหมเนี่ย เลิกผีบ้านผีเรือนเข้าตัว บางวันแกลองตั้งข้อหาเล็กๆน้อยๆเช่นลืมปิดฝาโอ่งลืมเอาจานไปเก็บลืมตัดกิ่งต้นมะกรูดแต่แทนที่ลุงหยอดจะบ่นกลับแกกลับหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าได้เลยเมียจ๋าเดี๋ยวจัดให้จ้ะ ป้ากัญญาขมวดคิ้วแล้วลองเพิ่มระดับขึ้นอีก ขนาดนี้ยังไม่งอนนะหรือว่าแอบมีเมียน้อยเลยรู้สึกผิด แต่ลุงหยอดก็ยังคงอารมณ์ดีเหมือนเดิม วันหนึ่งแกถึงกับหิ้วแตงโมกลับมาบ้านพร้อมพูดว่า แตงโมลูกนี้สีแดงเหมือนแก้มเองเลยนะกัญญา ป้ากัญญาแทบทำตะหลิวหล่นจากมือนี่มันไม่ใช่ลุงหยอดที่แกเคยรู้จัก และสิ่งที่แปลกที่สุดคือเสื้อตัวนั้นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวลายด้ายแดงเป็นเสื้อธรรมดาธรรมดาไม่มีลวดลายหรูหราแต่ลุงหยอดใส่ทุกวันวันไหนไม่ใส่ก็แขวนไว้ใกล้ตัวไม่ยอมให้ห่างกายแม้แต่ตอนกินกล้วยบวชชี วันหนึ่งป้ากัญญารอจนลุงหยอดเข้านอนสนิทเสียงลมหายใจเริ่มคลืดคราดเหมือนควายเหนื่อย เธอค่อยๆลุกจากเตียงแล้วย่องไปหยิบเสื้อตัวนั้นจากตะขอไม้ไผ่ ข้าขอลองดูหน่อยเถอะ ว่าเจ้าเสื้อตัวนี้มันมีอะไรดีนักหนา ทันทีที่สวมเสื้อผืนพิเศษนั้น เสียงจากบ้านตรงข้ามก็ดังขึ้นพอดีเป็นเสียงยายปริกผู้ชอบด่าแรงกว่าน้ำปลาร้าสาด กัญญาไอเสียงบ่นของเองมันดังจนฉันเอาหูแนบจาน แต่เสียงที่ได้ยินผ่านหูในขณะสวมเสื้อกลับกลายเป็น กัญญาเอ้ย เสียงของเองไพเราะเหมือนนกกาเหว่าฉันฟังแล้วใจเย็นเหลือเกินป้ากัญญาตาเบิกกว้างเงี่ยหูฟังอีกครั้งคราวนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ของเจ้าแดงเด็กแว้นที่บ้านตรงข้ามที่ผ่านหน้าบ้านด้วยเสียงแสบแก้วหูดังปรึ้น แต่ในหูของป้ากลับได้ยินเสียงขลุ่ยไม้ไผ่บรรเลงราวดวงเดือน ป้ากัญญานั่งนิ่งอึ้งอยู่นาน มองมือตัวเองที่สอดอยู่ในแขนเสื้อผ้าฝ้ายเบาๆราวกับกำลังสวมเครื่องประดับของนางฟ้า จากนั้นแกก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นบ้าน ฮ่าๆเองนี่มันแน่จริงลุงหยอดเสื้อนี่มันไม่ใช่เสื้อธรรมดา ตอนเช้าลุงหยอดตื่นขึ้นมาเห็นป้ากัญญายืนยิ้มเหมือนคนถูกหวย กัญญายิ้มอะไรแต่เช้า ป้ากัญญาหยิบเสื้อมาโยนให้แล้วพูดว่าข้ารู้นะว่าเสื้อตัวนี้มันพิเศษยังไง ลุงหยอดสะดุ้งแล้วหัวเราะแห้งๆอ้าว ไปลองใส่มาเหรอ ใช่ แล้วข้าก็เพิ่งรู้ว่า โลกที่ข้าอยู่ มันสวยกว่าที่ข้าคิดไว้เยอะ ลุงหยอดถอนหายใจโล่งอก ป้ากัญญานั่งลงข้างเขาอย่างอ่อนโยนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีและพูดว่า ข้าขอโทษนะหยอด ข้าบ่นมากไปจริงๆ ข้าแค่กลัวเองไม่สนใจ ลุงหยอดยิ้มแล้วพูดเสียงนุ่ม ข้ารู้แล้วกัญญา แล้วข้าก็รักเสียงบ่นของเองมากขึ้นทุกวันเลย เสียงบ่นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตามมาด้วยเสียงใหม่ แล้วทำไมยังไม่ไปหุงข้าวละหยอด ใจข้าหุงทั้งรักทั้งข้าวหรือไง เสียงนั้นลุงหยอดได้ยินเหมือนเสียงเพลงกล่อมจากแม่ย่านางเรือ เขาหัวเราะและเดินไปหุงข้าวอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต หลังจากคืนนั้นที่ป้ากัญญาได้ลิ้มรสเสียงชมครั้งแรกในชีวิต เสื้อตัวนั้นกลับกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของทั้งสองผัวเมีย ตอนเช้าใครจะใส่ต้องจับสลาก บ่ายต้องผลัดกันครึ่งชั่วโมง ตกเย็นแขวนไว้ตรงกลางบ้านเหมือนพระเครื่อง ห้ามเปื้อนห้ามยับ วันไหนป้ากัญญาได้ใส่ ก็เดินยิ้มเหมือนนางงามจักรวาล วันไหนลุงหยอดได้ใส่ ก็พูดเพราะเหมือนพระเทศออกไมค์ ความสงบกลับคืนสู่บ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ แต่โลกนี้ไม่มีความลับใดเก็บได้ตลอดไป โดยเฉพาะในหมู่บ้านที่คนว่างงานเยอะ เรื่องของเสื้อวิเศษ เริ่มรั่วไหลในวันที่ป้ากัญญาเดินตลาด วันนั้นป้าแกเลือกปลาทูที่แผงยายละไม พร้อมฮัมเพลงลูกกรุงในลำคออย่างคนอารมณ์ดี แม่ค้าพากันงง เพราะป้ากัญญาในตำนาน คือกัญญาผู้ปากดังม้าศึก เอ๊ะวันนี้ แดดไม่แรง หรือยายกัญญาไม่บ่น ยายละไมเลยแซวว่า กินยาอะไรมาเหรอจ้าป้า ทำไมดูยิ้มเหมือนถูกขอแต่งงานใหม่ ป้ากัญญาหัวเราะ ฮ่าฮ่าก็สามีข้าเปลี่ยนไปนะสิ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากคนเฉยชาเป็นคนชมเก่ง ชอบพูดจาหวานหวานเหมือนพระเทศติดน้ำผึ้ง เอ็งไปทำเสน่ห์ใส่ลุงหยอดเหรอ ไม่ใช่เสน่ห์หรอก แต่เป็นเสื้อกันบ่นต่างหาก เท่านั้นแหละ เสื้อกันบ่นก็หลุดเข้าหูแม่ค้าทั้ง6คนที่นั่งเรียงรายอยู่ข้างแผงปลาช่อน ภายในครึ่งชั่วโมงข่าวลือเรื่องเสื้อวิเศษก็แพร่ไปทั่วตลาด เย็นวันนั้นลุงหยอดยังไม่ทันได้หย่อนก้นลงม้านั่ง ก็มีเพื่อนบ้าน2คนเดินมาหา ลุงหยอดได้ข่าวว่าเองมีเสื้อกันบ่น ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง แบ่งให้ข้าใส่วันหนึ่งสิ ข้าอยากลองฟังเมียพูดและไม่อยากเอาหัวโขกฝา อีกคนเสริม ข้ายอมแลกเสื้อผ้าเก่าทั้งตู้กับเจ้าตัวนั้น ลุงหยอดตกใจ อุ้ย เสื้อก็แค่เสื้อผ้าไฟธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่ของพิเศษอะไรหรอก แต่ยิ่งแกปฏิเสธ ข่าวลือก็ยิ่งบานปลาย วันต่อมามีคนมาขอถ่ายรูปหน้าบ้าน บ้างก็มาขอสัมภาษณ์ บ้างก็มานั่งเฝ้าหวังให้ลุงหยอดเผลอถอดเสื้อ เด็กนักเรียนบางคนถึงกับวาดรูปเสื้อกันบ่นส่งครูวิชาศิลปะ ครูยังเอาไปแขวนไว้หน้าห้องเรียน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายแปลกหน้ามาจากหมู่บ้านข้างเคียง แต่งตัวเนียบถือซองจดหมายมาด้วย ข้าชื่อเถ้าแก่ชัย มาจากตลาดท่าเรือ อยากขอซื้อเสื้อกันบ่นของลุง ข้าจะจ่ายเป็นทองคำหนัก1 บาท ลุงหยอดถึงกับสำลักน้ำลาย ทองบาทหนึ่งนี่มันแค่เสื้อผ้าฝ้ายมือสองนะปะคุณ แต่ถ้ามันทำให้เมียข้าหยุดด่าได้ ข้ายอม ป้ากัญญาที่แอบฟังอยู่ในครัว ถึงกับสำลักแกงป่า แกรีบวิ่งมาแหวกม่านเสียงดัง ไม่มีทาง เสื้อผัวข้าจะไม่ขายให้ใครทั้งนั้น ชายคนนั้นถอนใจ เสนอนามบัตร แล้วเดินจากไปด้วยสีหน้าผิดหวัง ราวกับพระยาแพ้รัก คืนนั้นลุงหยอดกับป้ากัญญานั่งมองเสื้อกันบ่นที่แขวนอยู่กลางบ้าน กัญญาข้าว่ามันเริ่มไม่ใช่เรื่องขำแล้วนะ ใช่ ข้าก็เริ่มกลัวเหมือนกัน ลุงหยอดนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆ หรือเราจะลองทำเสื้ออีกตัว ป้ากัญญาหันขวับ เอ็งมีผ้าแบบนั้นอีกเหรอ ไม่มี แต่ข้าจะลองตัดเอง จากผ้าฝ้ายบ้านเรา เพื่อจะใช้ได้เหมือนกัน คืนถัดมา ลุงหยอดนั่งเย็บผ้าใต้แสงตะเกียง ใช้ด้ายแดงลายหยักเหมือนเดิม ตัดเย็บด้วยมือทีละเข็ม แม้จะไม่เรียบเนียนเท่าเดิม แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจ เช้าวันใหม่เสื้อกันบ่นเวอร์ชั่นที่2ก็เสร็จสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการทดลองใช้กับเพื่อนบ้านผู้กำลังสิ้นหวังเพราะเสียงเมีย หลังจากข่าวลือเรื่องเสื้อกันบ่นแพร่สะพัดไปทั่ว บ้านโคกหนองล้อมก็ไม่เคยกลับมาเงียบสงบอีกเลย แม้แต่ยายสำรวยเจ้าของร้านขายขนมครกยังบ่นว่า ตั้งแต่ไอ้ยอดมีเสื้อวิเศษ ขนมครกข้าก็ขายไม่ออก คนมัวแต่คุยเรื่องเสื้อ ไม่สนใจซื้อของ ในขณะเดียวกันมีหลายบ้านที่เริ่มเกิดความหวัง เพราะหากเสื้อตัวหนึ่งช่วยเปลี่ยนเสียงบ่นให้เป็นเสียงชมได้จริงๆ มันก็ไม่ใช่แค่เสื้อ แต่มันคือทางรอดของชีวิตแต่งงาน ลุงหยอดเองก็เริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วน แกไม่อยากให้เสื้อตัวนั้นกลายเป็นเครื่องรางค้าขาย หรือของวิเศษมหัศจรรย์อย่างที่ใครๆคิด แต่ในใจก็ยังมีความหวังเล็กๆว่า ถ้าลองเย็บเสื้อเพิ่มแล้วมันยังใช้ได้ อาจจะช่วยคนอื่นเหมือนที่เคยช่วยเขา ดังนั้นแกจึงลองทำเสื้อเพิ่มอีก3ตัว จากผ้าฝ้ายที่มีในบ้าน เย็บแบบเดียวกัน เย็บลายดอกมะลิแดงที่อกซ้าย ใช้เวลาคืนละตัวด้วยความตั้งใจเต็มร้อย จากนั้นแกก็แจกเสื้อให้กับลุงเปียก ผู้ที่อยู่กินกับเมียชื่อเจ๊สมจิตมา30 ปี แต่ไม่เคยฟังกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ลุงสังชายหัวล้าน ผู้มีเมียชอบบ่นเรื่องอดีตทุกวัน และป้าทองย้อย หญิงม่ายที่อาศัยอยู่กับน้องชายปากร้ายจนแทบไม่ได้หลับ ลองใส่ดูนะ ลุงหยอดยื่นเสื้อให้ใส่แล้วอาจจะได้ยินอะไรใหม่ๆก็ได้ ทั้งสามคนรับเสื้อไปด้วยแววตาเหมือนคนเห็นประตูสวรรค์ วันรุ่งขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามกับความหวัง ลุงเปียกกลับบ้านไปด้วยใจพองโตหวังจะได้ยินคำว่าที่รักจากเจ๊สมจิตแต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าประตูเสียงแวดมาเต็มสองหู เอ็งจะกลับมากี่โมงก็ไม่บอก ข้าวเย็นกลายเป็นข้าวแห้งหมดแล้ว เสียงที่ลุงเปียกได้ยินคือเสียงเดิมชัดเจนดังขึ้นเสียดแก้วหูยิ่งกว่าเดิม อะไรวะนี่มันเสื้อขยายเสียงบ่นชัดๆแกปาลูกมะกรูดที่ถืออยู่ลงพื้นแล้วเดินฮึดฮัดกลับมาหาลุงหยอด ลุงสั่งไม่ต่างกันใส่เสื้อกลับไปถึงบ้านเจอเมียนั่งอยู่หน้าห้องเย็บผ้าทันทีที่นั่งลงยังไม่ทันพูดอะไรก็โดนสาดประโยคว่า ตอนเป็นหนุ่มไม่เห็นเป็นอย่างนี้ ตอนจีบยังพูดเพราะ เดี๋ยวนี้เป็นใบ้หรือไง สิ่งที่ลุงสั่งได้ยินคือทุกคำบ่นแบบ original ไม่มีแปลไม่มีกรองไม่มีคำชมแม้แต่นิด ส่วนป้าทองย้อยซึ่งอยู่กับน้องชายปากหมาชื่อไอ้ทิดเหน่ง ก็ไม่ได้ต่างกันนัก วันนั้นทิดเหน่งกลับจากวงเหล้ามองพี่สาวใส่เสื้อใหม่แล้วแซวว่า แต่งตัวจะไปขายของเก่าหรือจะไปรับรางวัลขวัญใจแม่ค้า ป้าทองย้อยที่หวังจะได้ยินเสียงว่าพี่จ๋าวันนี้สวยเหมือนสาวเชียงใหม่ถึงกับยืนอึ้งน้ำตาคลอคืนนั้นทั้งสามคนกลับมาหาลุงหยอดสีหน้าแต่ละคนดูเหมือนควายที่ถูกปล่อยเก้อกลางฝน หยอด เอ็งหลอกข้าหรือไงวะ ใส่แล้วไม่ได้ยินอะไรดีเลย ยิ่งใส่ยิ่งเจ็บหู แล้วว่าเอ็งอำกันเล่น ลุงหยอดทำหน้าไม่ถูกก้มหน้าลูบผ้าพร้อมพูดเบาๆ ก็ไม่ได้หลอกข้าทำเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เหมือนตัวแรก คืนนั้นเองพระธุดงค์รูปเดิมปรากฏตัวอีกครั้งที่หน้าบ้าน ลุงหยอดรีบออกมานั่งพนมมือ พระคุณเจ้าทำไมเสื้อตัวใหม่ถึงไม่ได้ผลเหมือนเดิมขอรับ พระยิ้มบางๆแล้วกล่าวเบาๆ โยมเสื้อตัวแรกไม่ใช่แค่ผ้า แต่โยมใส่มันด้วยใจที่อยากฟัง เสื้อตัวหลังแม้จะเย็บเหมือนเดิม แต่ถ้าใจผู้สวมยังแน่นด้วยความอยากเอาชนะยังปิดหูไม่ยอมเปิดใจ ต่อให้สวมเสื้อทองคำก็เปล่าประโยชน์ ลุงหยอดนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วก้มลงกราบช้าๆ พระธุดงค์ยิ้มก่อนกล่าวประโยคสุดท้ายที่กลายเป็นคติของหมู่บ้านไปอีกนานแสนนาน เสื้อกันบ่นมิใช่ของวิเศษ แต่มันเตือนให้เราจำได้ว่า เสียงที่เราฟังสำคัญน้อยกว่าใจที่เราใช้ฟัง หลังจากพระธุดงค์จากไปในคืนเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังแทนเสียงบ่นของเมีย ลุงหยอดนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน มองเสื้อตัวเก่าที่ตากไว้บนราวไม้ไผ่ เสื้อตัวนั้นไม่มีแสงไม่มีเสียง ไม่มีคาถา แต่ในใจแกกลับรู้สึกเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หูเหรอ แกนั่งทบทวนคำของพระธุดงค์ซ้ำไปซ้ำมา ราวกับปล่อยให้มันซึมลึกเข้าในรอยย่นแห่งวัย รุ่งเช้าลุงหยอดตื่นก่อนเสียงไก่ขัน รีบล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อ แต่วันนี้แกไม่ใส่เสื้อกันบ่น แกเลือกใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆที่ป้ากัญญาเคยซื้อให้เมื่อนานมาแล้ว ลองฟังด้วยใจดูสักวันจะเป็นไรไป แกพึมพำกับตัวเอง เมื่อเดินเข้าครัวก็พบป้ากัญญากำลังขูดมะพร้าว หน้าตายุ่งเหมือนปกติ หยอดให้ขมิ้นที่ข้าให้เอามาตำหายหัวไปไหนละ จะให้กินแกงเหลืองหรือแกงจืดฝุ่น เสียงนั้นเหมือนเดิมทุกถ้อยคำ แต่วันนี้มันไม่บาดหู แต่ลุงหยอดไม่ได้ฟังแค่คำ แกฟังถึงเจตนาที่อยู่ในคำเหล่านั้น อ๋อ กัญญาแปลว่า ห่วงว่าเราจะกินของไม่อร่อย แกงจะได้หอม ข้าจะได้อิ่ม ขมิ้นอยู่ในตู้จะเมียจ๋า เดี๋ยวพี่ตำให้เลยนะ ลุงหยอดพูดพร้อมรอยยิ้ม ป้ากัญญาชะงักหันมามองหน้าอย่างประหลาด พูดเพราะไม่ใส่เสื้อตัวนั้นด้วย ลุงหยอดยิ้ม เพราะข้าไม่ได้ใส่เสื้อข้าเลยใช้ใจฟัง จากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงหยอดเริ่มเปลี่ยนไม่ใช่เพราะเสื้อวิเศษ แต่เพราะแกเริ่มเข้าใจว่า การจะป้องกันการบ่นให้ได้จริงๆ คือการไม่ตั้งใจต่อต้านคำบ่น แต่ตั้งใจฟังอย่างเต็มใจ บ่นเรื่องลืมเก็บจาน เท่ากับห่วงว่าแมลงวันจะมา บ่นเรื่องรองเท้าไม่เข้าที่ เท่ากับห่วงว่าคนแก่จะสะดุด บ่นเรื่องทำงานหนัก เท่ากับห่วงว่าผัวจะแก่ก่อนเวลา ทุกคำบ่นคือภาษาของความรักที่ถูกแปลผิดมาตลอดชีวิตคู่ ไม่นานนักป้ากัญญาก็เริ่มเปลี่ยนเช่นกัน เมื่อเห็นลุงหยอดตอบกลับด้วยใจดีไม่ประชด ไม่เงียบและไม่หนี แกก็เริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องบ่นขนาดนั้นก็ได้มั้ง บางวันแกเริ่มพูดนิ่มขึ้น บางวันแกหุงข้าว และวางกล่องข้าวไว้หน้าห้องทำงานของลุงหยอด เขียนโน้ตสั้นๆว่า ข้าวสวยหุงด้วยใจ ตักด้วยมือเมียแก่ๆคนเดิม ลุงหยอดอ่านแล้วน้ำตาซึมเบาๆ เสียงบ่นอาจยังอยู่ แต่ไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป กลายเป็นเสียงที่เขายินดีจะได้ยินทุกวัน และเสื้อตัวเก่าก็ยังถูกเก็บไว้อย่างดี แขวนอยู่ตรงหัวนอน ไม่ใช่เพื่อใส่ แต่เพื่อเตือนใจว่าความสงบไม่เคยมาจากภายนอก แต่มาจากใจที่ยอมฟังก่อนจะตอบ